ซึ่งในวันพรุ่งนี้นายกรัฐมนตรีก็จะลงพื้นที่ไปที่แม่สอดหลังการประชุมครม.เสร็จสิ้นด้วยจะไปติดตามสถานการณ์ที่นั่นนะคะตามภารกิจที่รายงานออกมาค่ะนั่นก็คือนายกรัฐมนตรีพร้อมทั้งคณะก็จะออกเดินทาง 14 นาฬิกานะคะไปที่ท่าอากาศยานนานาชาติแม่สอดไปรับฟังบรรยายสรุปและแผนเผชิญเหตุสถานการณ์ภายในเมียนมาไปดูสภาพเศรษฐกิจการค้าและชายแดนจังหวัดตากการช่วยเหลือประชาชนไม่ว่าจะเป็นชาวไทยชาวเมียนมาที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศแล้วจากนั้นก็จะไปที่สะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่1ที่บ้านริมเมยตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดนะคะก็จะไปเยี่ยมประชาชนชาวไทยไปศึกษาสภาพภูมิสังคมการค้าตามแนวชายแดนตลาดริมเมยก่อนที่จะกลับกรุงเทพในเวลา 17 นาฬิกาภารกิจเน้นหนักของนายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญในเรื่องของเศรษฐกิจชายแดนซะเป็นส่วนมากนะคะแต่ทีนี้ในเรื่องของการสู้รบเนี่ยสถานการณ์ทางฝั่งชายแดนเมียนมาโดยเฉพาะการที่จะมีคนอพยพหนีการสู้รบทางฝั่งเราณขณะที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะก็นับได้ว่ารับมือได้ดีค่ะมีการเตรียมความพร้อมเอาไว้อย่างที่คุณปานปรีพหิทธานุกรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็ให้สัมภาษณ์หลังจากที่ไปเป็นประธานเปิดงานเฉลิมฉลอง 30 ปีสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 1 ที่หนองคายนะคะก็บอกว่าเราเนี่ยมีประสบการณ์รับผู้หนีภัยการสู้รบจากฝั่งเมียนมามาแล้วซึ่งถ้าเกิดสถานการณ์สงบลงส่วนใหญ่เขาก็จะเดินทางกลับภูมิลำเนากันอย่างที่เกิดขึ้นณขณะนี้ส่วนใหญ่เขาจะไม่อาศัยในไทยนะคะเพียงแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยทางกระทรวงการต่างประเทศมีการเตือนทางฝั่งเมียนมาไปแล้วด้วยเหมือนกันบอกว่าขอให้ใช้ความระมัดระวังขั้นสูงสุดเพราะไม่อยากเห็นมีการรุกล้ำเข้ามาในเขตแดนของประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นทางบกทางอากาศหรือจะมีการใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆก็ตามขอให้ดูแลอย่าให้ข้ามฝั่งมาทางฝั่งไทยหรือว่าทำให้ประชาชนไทยได้รับอันตรายนะคะขณะเดียวกันค่ะเช้าวันพรุ่งนี้ 23 นะคะก็จะมีการประชุมร่วมกับคณะกรรมการตรวจสอบกรณีการสู้รบในเมียนมาก่อนที่จะมีการประชุมครม.กันอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะคุณผู้ชมก่อนหน้านี้ค่ะเราได้พูดคุยกับทางคุณนพดลปัทมะประธานกรรมาธิการการต่างประเทศเกี่ยวกับบทบาทที่ไทยควรจะทำเพื่อแก้ไขสถานการณ์เมียนมาว่าเราควรจะมีบทบาทไหนบ้างนะคะคุณนพดลเสนอบอกจริงๆเราควรจะต้องมีบทบาทในฐานะผู้ประสานงานร่วมกับฝ่ายที่เกี่ยวข้องควรจะผลักดันการเจรจา3ฝ่ายหรือว่าทอยก้าพลัสก็คืออาเซียนบวกจีนและอินเดียค่ะซึ่งทั้งสองประเทศเนี่ยเขามีพรมแดนติดกับเมียนมาการพูดคุยเป้าหมายก็คือให้เกิดสันติภาพอย่างยั่งยืนในเมียนมานะคะเรื่องนี้เมื่อวานนี้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็พูดถึงเช่นกันค่ะบอกว่ากรณีที่ไทยจะเป็นตัวกลางในการเจรจาระดับประเทศเนี่ยตอนนี้กำลังเร่งทำงานกันอยู่เพราะต้องให้ทราบชัดเจนว่าใครเป็นใคร ใครมีส่วนร่วมใครมีส่วนที่เป็นคู่ขัดแย้งกันบ้างการพูดคุยณขณะนี้ทำได้ระดับหนึ่งแล้วแต่ว่าด้วยสถานการณ์ในพื้นที่และสถานการณ์ในเมียนมาเองก็ยังไม่สงบค่ะก็จะต้องเพิ่มความรอบคอบให้มากขึ้นแต่ว่าประเด็นที่ได้รับการจับตาอย่างที่เราพูดกันนั่นก็คือการข้ามเข้ามาของชาวต่างชาติโดยเฉพาะอาจจะเป็นชาวจีนที่เขาไปทำงานและลักษณะที่เป็นงานสีเทาๆทางฝั่งเมียนมาอย่างเช่นเครือข่ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกลวงค้ามนุษย์เนี่ยพอมีเหตุความไม่สงบเกิดขึ้นในเมียนมาคนกลุ่มนี้มีรายงานบอกว่าข้ามฝั่งเข้ามาอยู่ในไทยเหมือนกันนะคะอาจจะเป็นรีสอร์ทอาจจะเป็นโรงแรมที่อยู่ในฝั่งไทยอ้างอิงตามรายงานของสำนักข่าวชายขอบและการตรวจสอบยืนยันข้อมูลกับคุณโกวิทบุญธรรมผู้สื่อข่าวของเราที่เกาะติดสถานการณ์อยู่ในพื้นที่ก็ให้ข้อมูลค่อนข้างจะตรงกันบอกว่าในช่วงที่มีการปะทะกัน 19-20 เนี่ยแค่ข้ามคืนที่มีเหตุปะทะในเมียนมามีชาวต่างชาติจำนวนมากค่ะที่ทะลักเข้ามาแล้วไปพักตามรีสอร์ทตามโรงแรมต่างๆแล้วก็เป็นการเข้ามาในลักษณะที่ไม่ผ่านกระบวนการตรวจลงตราเข้าเมืองด้วยคาดว่าอาจจะเป็นการข้ามมาตามพรมแดนธรรมชาติก็คือเดินข้ามแม่น้ำมานะคะตอนนี้น้ำค่อนข้างแห้งอยู่ในฤดูแล้งการข้ามไปมาค่อนข้างที่จะสะดวกผู้สื่อข่าวของเราพยายามที่จะไปพูดคุยกับผู้ประกอบการเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะแต่ก็ได้รับรายงานบอกไม่ค่อยจะมีใครอยากจะให้ข้อมูลนักนะคะอันนี้ก็เลยกลายเป็นอีกเป็นหนึ่งคำถามสำคัญเหมือนกันว่ารัฐบาลจะจัดการยังไงกับประเด็นนี้จะคัดกรองกันแบบไหนหรือจะทำให้กลุ่มผิดกฎหมายเนี่ยเขาสามารถเข้าออกประเทศได้สะดวกต่อไปถึงแม้ว่าทางแม่ทัพภาคที่3ให้ข้อมูลกับเราก่อนหน้านี้ว่ามีการตรวจสอบดูแลกันตลอดแต่ถ้าอ้างอิงกลับไปค่ะก่อนหน้านี้ทางการจีนก็มีการขอความร่วมมือจากไทยเหมือนกันในการเข้มงวดกวดขันห้ามคนจีนจากฝั่งเมียนมาข้ามเข้ามาในฝั่งไทยเพราะมีความเป็นไปได้สูงว่าคนกลุ่มนี้อาจจะเป็นกลุ่มที่ทำงานผิดกฎหมายค่ะทีนี้ก็อาจจะต้องมาดูในแผนการรองรับกันแล้วว่ามีการดูแลมีการคัดแยกคนกลุ่มนี้มากน้อยแค่ไหนเพราะมันจะไปกระทบกับความมั่นคงได้อีกทางหนึ่งนอกเหนือจากกรณีที่เป็นแรงงานลี้ภัยทางเศรษฐกิจอยู่แล้วนอกเหนือจากปัญหาเฉพาะหน้าในการดูแลด้านมนุษยธรรมกันอยู่แล้วเพราะว่าในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณผู้ชม โรงพยาบาลแม่สอดเขารับมือกับผู้บาดเจ็บกันจนต้องประกาศระดมกำลังเจ้าหน้าที่สาธารณสุขมาช่วยดูแลฉุกเฉินกันไปแล้วด้วยนะคะการรับมือหลังจากนี้มีหลายมิติทีเดียวต้องติดตามเหมือนกันว่านายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงฝ่ายต่างประเทศจะดูแลยังไงนี่เป็นอีกหนึ่งบททดสอบสำคัญของรัฐบาลด้วยเช่นเดียวกันค่ะ